สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์แสนสนุกครับ เมื่อคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องการลำเลียงของพืชไปใช่ไหมครับ เพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่า พืชนั้นลำเลียงน้ำได้อย่างไร การลำเลียงน้ำของพืชหมายถึงการขนส่งหรือการนำสิ่งต่างๆได้แก่ น้ำ ธาตุอาหาร อาหาร และแก๊ส ผ่านเนื้อเยื่อลำเลียงไปยังเซลล์ในส่วนต่างๆของพืชโดยกระบวนการแพร่ ระบบลำเลียงของพืชนั้นประกอบด้วยเนื้อเยื่อลำเลียงสองชนิดด้วยกัน ได้แก่เนื้อเยื่อที่ทำการลำเลียงน้ำและธาตุอาหาร เรียกว่าไซเลม และเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ลำเลียงอาหารเรียกว่าโฟลเอม ซึ่งการลำเลียงของเนื้อเยื่อทั้งสองชนิดนี้จะมีความแตกต่างกันตรงที่การลำเลียงน้ำและธาตุอาหารจะเป็นการลำเลียงจากส่วนรากของพืชขึ้นไป แต่สำหรับการลำเลียงอาหารนั้นจะเป็นการลำเลียงจากส่วนใบพืชลงไปนั่นเองครับ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจการลำเลียงน้ำของพืชมากขึ้น เรามาดูตัวอย่างกิจกรรมเกี่ยวกับการลำเลียงน้ำของพืชกันครับ ต้นขึ้นช่ายหนึ่งต้น น้ำมันพืช หนังยาง สีผสมอาหารสีแดงหรือสีน้ำเงิน แก้วน้ำทรงสูงบรรจุน้ำประมาณสามในสี่ส่วน น้ำมัน
เตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำลงไปในแก้ว ประมาณ สามในสี่ส่วนของแก้วค่ะ แล้วหยดสีผสมอาหารสองหยดลงไปในแก้วที่มีน้ำ และค่อยๆรินน้ำมันพืชลงไปในแก้วค่ะ จากนั้นนำหนังยางมารัดแก้ว สรุปผลการทดลอง จากการทดลองสามารถสรุปได้ว่า รากของต้นขึ้นช่ายดูดน้ำขึ้นไปสู่ส่วนบนของลำต้น กิ่งและใบ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้ดูการทดลองการลำเลียงน้ำของพืชไปแล้ว เพื่อนๆ พร้อมที่จะมาตอบคำถามท้ายกิจกรรมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยครับ พืชมีระบบลำเลียงเพื่อใช้ลำเลียงน้ำ ธาตุอาหาร อาหารและแก๊สต่างๆ โดยจะลำเลียงผ่านเนื้อเยื่อทั้งสองชนิดคือ ไซเลมและโฟลเอม โดยไซเลมจะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำและธาตุอาหารต่างๆ จากรากขึ้นสู่ลำต้น ส่วนโฟลเอมจะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารจากใบลงไปส่วนต่างๆของพืช เอาล่ะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาบอกลากันแล้วล่ะครับ คาบหน้าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เพื่อนๆ อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ